เป็นอิหยังเขาเดี๋ยวผมมึงกันเด้อ โอ้งู งู งองูพี่น้องเอ้ยงองูเฮ้ย ไป เห็นปะ <laughs> งูงูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว งูดังแหพี่น้อง เพื่อนป่า มันใส่สูงโพดเนาะ ปลากบปลามันบ่ได้กินผมว่า หรือมันบ่แม่นวิธี บ่แม่นแนวบ่ <laughs> เออ โอ้มีอยู่พี่น้อง เมียผมเฮียเลย กินมาของเพิ่นมันล่ะ ตัวหนึ่งครับ นี่เนาะ ใส่เข้าไปข้างในครับ กบยิ้มสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องไปสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาหาใส่ตุ้มกบคือเก่าครับ แต่มื้อนี้บ่ใส่ตุ้มกบครับ แต่มื้อนี้สิใส่ใส่ปลาครับ เฮียนี่ครับ น้ำปลาร้ากับ หมูครับไขมันหมู รอลุ้นมึงครับว่าสิถูกบ่ นี่ครับ จาก ใส่ตุ้มกบสิพาไปใส่ปลาครับมื้อนี้ มารอลุ้นมึงว่ามันสิถูกบ่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับ ไปกันเลยครับ ใส่เข้าไปข้างในครับ โอ้ลอยเอาลงนี่พอดีเลยครับลอยพอดีเลย เจ้าน้ำปลาร้าทั้งๆนี่ครับ นี่ ลองมึงครับ สิเป็นหมูเป็นจามืออื่นครับมึงครับ ใส่ทั้งหมดหาหลังนะครับ ไปใส่หลังต่อไปกันครับ ใส่น้ำไหลนี่ปะ น้ำนิ่งๆเนาะลองมึงจากหลัง ตรงนี้ปลาไหมผมว่า ตรงไม้ครับ ตัวนี้ ตรงนี้ปลาผมว่า ตรงนี้ปลาขึ้นมาหากินเนี่ยละ เป็นปลาดุกเอ็นนะครับปลาดุกเอ็น บนปลาดุกอุย เป็นปลาดุกเอ็นปลาดุกนา ปลาดุกหินเดินผู้ลงคนกัน หาของใส่ครับนี่ละใส่นี่ละใกล้ๆนี่ละ ตั้งกล้องก่อนเนาะ เมืองไม้หลังสุดท้ายครับ น้ำใสเลย ใต้น้ำตกนี่นะครับ ข้างบน เป็นงาใหม่คุ้มเลยเนาะ เมื่อกี้ยังเห็นปลาลอยอยู่นะครับ มาอยู่ เดี๋ยวข้ามไปฟังพุ่นดีกว่า นี่ครับ ไม้นี้กว่า โอ้ แข็งค่ะ บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง บ่เข้าก็เสียเวลาเสียงานเราซื่อๆ รอลุ้นกันครับ ผุนละมื้อเช้าผมสิมา พามายามแต่เช้าครับ ตอนนี้ไป เมื่อครับค่ำละ ใส่ตะเวนจนค่ำมืดเสีย อันนี้ก็ไปถิ่มบ้านเนาะ ไป มืดทำไรครับเนี่ย อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับตะเวนขึ้นสูงแล้วมื้อนี้ สิพามายามตุ่ม ตุ่มใส่ปลา <laughs> ตุ่มกบนะครับแต่ว่าผมใส่ปลามื้อนี้ สิถือบ่บุนี่ ลองมื้อเนาะเอาเงียหมูใส่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้ครับ มื้อนี้เขารอบเนาะ แต่บ่ยามแต่เช้าครับ ยามสวยๆจักหน่อย ไปไปยามกันครับ ว่าสิได้ปลาหรือสิ ได้หยังบ่ ยามหลังแรกกันครับ จะมีปลาบ่ ผมว่ามันต้องใส่ จมๆเนาะ ต้องใส่ต่ำๆผมว่า บ่มีปลาเว้ย คือน้ำใสติ่งลิงโอ้ยขี้ดินทรายอั้นเต็มหมด บ่มีครับ บ่มีหยังเลย ผมว่าต้องใส่ต่ำๆจั่งซี้เนาะเดี๋ยวสิใส่ไว้อีกจักมื้อครับมื้อนี้ ต้องใส่จั่งซี้ผมว่า นี่ สิใส่ไปอีกนะครับมื้อนี้ ลองมึงอีกจักมื้อก่อน ใส่ผิดสูตรผมว่า ใส่สูงโพดเนาะ จะใส่ไปอีกนะครับมื้อนี้ จะบ่เมื่อ ไป บ่ถือครับหลังนี้ มันต้องมีแหม ไปยามหลังที่สองครับ ยามหลังที่สองครับ หลังแรกบ่ถือเนาะ จะบ่ยะ จะบ่เอาตุ้มขึ้นเมื่อนะครับมื้อนี้ เพราะว่าผมใส่บ่ถือผมว่า มันใส่สูงโพดเนาะ ปลากบปลามันบ่ได้กินผมว่า หรือมันบ่แม่นวิธี บ่แม่นแนวบ่ <laughs> เออ เออโอ้มีอยู่พี่น้อง เออเหี่ยผมเหี่ยเลย กินมาของเพิ่นมันล่ะ ตัวหนึ่งครับ เห็นปะ เออเหี่ยก็กินเหี่ยหมดแล้ว ปลาตัวนี้กินเหี่ยผมหมดละ นี่ปลาดุกตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง เออโอ้กินอยู่เนาะนี่ เขาอยู่ครับตัวหนึ่ง ไป เงียหมดแล้วตัวนี้เอาตุ่มเมื่อน้ำ ยามหลังที่สามครับ หลังที่สามครับหลังที่สาม หลังนี้มีบ่หลังนี้ อยู่ฝั่งผมเนาะ ไกลๆ ตุ่มมันน้อยผมว่าผมว่า เฮ็ดหลังใหญ่ๆกว่านี้คือสิดีเนาะ โอ้อีกระปูตัวหนึ่งแล้วนะผมทราบผมเดียวมึง อืมตีกระปูพี่น้อง เขาตีกระปู กระปูสองตัว เขาอีกระปูสองตัว <laughs> กระปูสองตัวเดี๋ยวผมจะใส่ไปอีกเลย ใส่ต่ำไปเลย ใส่สูงผมผมว่า เดี๋ยวเด้อ กล่องสั้นแน่หน่อยครับใส่ตุ่มก่อน ลองต่ำๆมึงเด้อ นี่ครับ ใส่ไปละ เอา มันสิบ่เข้าเข้าอีกระปู มื้ออื่นผมยังสิมายามเนาะ ตัวนี้ เงียนหมดครับ ก็สิเอาเมื่อ ยามหลังที่สี่ครับ บ่เคยใส่เทื่อเนาะ ใส่ลองมือเขาอยู่ แต่ว่าเขาก็ <laughs> ตัวนี้แฮ่งสิบ่เข้าแล้วผมว่ามันใส่สูง ใส่สูงโพดผมว่า <laughs> มันต้องใส่ต่ำ คันเราใส่สูงหลายมันปลามันบ่เข้าหาเนาะ ปลามันบ่เข้าครับ ต้องใส่ต่ำ เดี๋ยวหาหม้องใส่ใหม่ก่อน ต้องใส่ในน้ำ ใส่จมน้ำไว้ครับ แต่ว่าให้เขาหายมีหม้องหายใจแหน่จั่งนะผมว่า ใส่จมสิย้านปลามันตายครับ บ่ล่มบัดนี้ ใส่เป็นแปลนก็ได้ เอ้า ตั้งไว้เลยครับ ตุ้มก็สิลอยบ่ตุ้ม แบบนี้นะครับ <laughs> ถือบ่บุ นี่ครับ เข้าตัวเดียว ยามหลังที่ห้าครับ หลังสุดท้าย หน่อไม้สอดครับ สั่งล้าง <laughs> กำลังขึ้นเหี่ยว มีปลามาเข้าบ่ <laughs> โอ้มีอยู่พี่น้อง ตุ้มตามตุ้มตามอยู่ เดี๋ยวผมใส่มึง ไม้กัน ไม้ <laughs> คืนนี่ปลา มาอยู่นะแต่ว่ายังมันเช้าบ่เห็นเลยเนาะ ไม้ใต้ไฟน้ำร้นนะครับ สวยงามบ่ <laughs> หลอดอุโมงค์เลย มันอิหยังเขาเดี๋ยวผมมึงกันเด้อ โอ้งู งู งออูงูพี่น้องไอ้งองูเอ้ย กะ เห็นปะ <laughs> งูงูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว งูดังแหพี่น้อง เพื่อนป่า โอ้มันจะมากินปลา ปลาดุกหน่อย ปลาดุกหน่อยพี่น้องปลาดุกหน่อย งูเขาเนาะ บนป่าปลาดุกหน่อยตัวนึง ถึงงูสีกัดกำลังสิกิน ก็อีกระปู โอ้ปลาเป็นหมูเลยพี่น้อง ปลาขาวเป็นหมูได้ไหม แต่พี่น้องก็สิเดียวบ่เห็นหรอกผมว่า อยู่ในน้ำ เอายังใส่เอา <laughs> ปลาขาวเป็นหมูเลยพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำตกเนาะข้างบน ได้เห็นปะ มันเลิกผมไม่จะไปไหม มันเป็นแอ่งน้ำอยู่นะ ย่าน ขาเปียกใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาไปมึง น้ำตก โอ้เย็นสบาย สรุปตุ้มกบไปใส่ปลาเนาะพี่น้อง ได้ปลาดุกสองตัว <laughs> ได้ปลาดุกสองตัวแต่ว่าลูกตุ้มจามหลังผมใส่ไว้อยู่เนาะ <coughs> แต่ปลาดุก แต่ตุ่มจามหลังผมใส่ไว้อยู่ รอมึงครับว่ามันจะถือบ่ ไปคลิปนี้ไทยมึงจำหนีก่อนเลยครับ